สุดท้ายแม่ง อะไรก็ช่างนะ เชื่อเซนส์ตัวเองก่อน มันจะมีเว้ยเวลามีใครมาบอกเราอะหรือจะให้ทำวิธีหาอะไรก็ช่างหรือเคยโดนเหมือนกันที่แม่งเรื่องแบบให้จ่ายแพงๆอะ มันจะมีแว็บหนึ่งเข้ามาในหัวว่าที่อะไรเนี่ย คือให้เชื่อตรงนั้นไปเลยเว้ยต่อเขาจะพูดว่าทำแล้วเดี๋ยวจะรวยขึ้นจะอันนี้ขึ้นนะเธอ สุดท้ายอะเธอก็ต้องมีวินัย
มันอยู่ที่ตัวเรา
ทำทุกวันทำซ้ำให้เป็นนิจเป็นกิจเป็นนิสัยทำต่อไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันจะถึงฝั่งเอง อันนี้พูดในฐานะที่ขี้เกียจมากนะ เป็นคนขี้เกียจมาก แล้วแม่ก็ไปดูแต่ดวง ไปดูแต่ดวงแต่แม่ไม่ทำ
ใช่ เสียเงินค่าดูดวงเยอะมากแต่กูไม่ทำอะไรไม่ทำ
ที่ถ้าเรายังนอนเฉยๆ รอฟ้ารอดินฟุ้งเฟ้อเพ้อเจ้อไปอ่านไปแนวอะไร จิตวิทยาแนวคิด mindset บวกคิดบวก มึงอ่านไปเถอะ มึงไม่ทำเหมือนเดิม เสียเวลาอ่านเป็น10เล่ม100เล่ม ก็เหมือนเดิม อะไรก็ช่าง ที่มันไม่เกี่ยวกับเธอไม่ใช่เรื่องของเธออะเธอไม่ต้องไปยุ่ง เธอไม่ต้องไปอะไรเลยอะเธอแค่ทำหน้าที่ของเธอให้มันดี ก็พอ นอกนั้นไม่ต้องไปคิดอะไรเลยเว้ย เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใคร บางทีเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบหรอก เดี๋ยวครอบครัวเรามาเปรียบเอง